สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทนายดังฝากถึงสรพงษ์ต้องจ่าย สอง ล้านตามที่ลั่นวาจา ปมดราม่ากระเป๋า จากกรณีสาวรายหนึ่งตกลงขายกระเป๋าแบรนด์เนม แอร์เมส ให้กับร้านรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมในราคา สามแสนเก้าหมื่น บาท จากที่ซื้อมาประมาณ ห้าแสน บาท ต่อมาทีน่าเจ้าของร้านตรวจสอบกระเป๋าแล้วบอกว่าเป็นของปลอม จึงใช้ปากกาเขียนลงไปที่กระเป๋าว่าปลอม อ้างว่าทำแบบเดียวกับที่ช็อป แอร์เมส เวลาลูกค้าเอากระเป๋าปลอมมาให้ดู จะได้ไม่เอาไปหลอกใครอีก จากนั้นเจ้าของกระเป๋าก็จะขอรับกระเป๋าคืน แต่ทางร้านไม่ยอมคืน ยืนยันตรวจสอบเองรู้ว่าจริงหรือปลอม จากนั้นได้ส่งไปตรวจสอบที่ช็อปต่างประเทศ โดยทีน่าได้อัดคลิปเผยว่าถ้าใบนี้เป็นของแท้ให้เลย สอง ล้านบาท และจะเลิกเป็นกระเทย ต่อไปจะไม่มีทีน่า จะเป็นสรพงษ์ให้หมอใส่อวัยวะเพศชายไปเลย ต่อมาตรวจพบว่ากระเป๋าใบดังกล่าวเป็นของจริง ก่อนสาวเจ้าของกระเป๋าอัปเดตว่า จู่ๆทีน่าโอนเงินมาให้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โดยที่ยังไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำ พูดง่ายๆก็คือลักไก่ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ เนื่องจากยังไม่ประสงค์ที่จะรับเงินดังกล่าว ขอยืนยันว่ายังไม่รับเงินก้อนนี้ เพราะทีน่าบอกว่าถ้าของแท้จะจ่าย สอง ล้านบาท และจะเลิกเป็นกระเทย พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์ด้วย จึงควรที่จะทำตามคำพูด ไม่ใช่มาลักไก่แล้วหายเงียบไป สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทนายเกิดผลแก้วเกิด ทนายความชื่อดัง ได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวว่า ถ้ากระเป๋าแบรนด์เนม แอร์เมส เป็นของแท้ แม้ราคามือสองที่ต้องจ่ายเพียง สี่แสน กว่าบาท แต่สรพงษ์ต้องชดใช้ สอง ล้านบาท ตามกฎหมายนะครับ สรพงษ์ต้องศึกษากฎหมายให้ดีๆนะครับ เพราะทุกการกระทำมีราคา ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ khaosod อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ